เฮ้ยพวกมึงไอติดแม่งมาแล้วอ่ะเห็นแล้วหมั่นไส้เล่นแม่งงี้ เฮ้ยมึงจะไปไหน มึงจะเข้าโรงเรียนอะจ่ายค่าผ่านทางมา
เอาไงวะ เร็วๆไป
มึงไปไหนก็ไป
ทำไมชีวิตเราต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วยนะ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
อ้าวหัวหน้าไอติ๋มมา
ไปจับตัวมันไหมไหมเดี๋ยวมันไปฟ้องครู
ไม่ต้องอ่ะอย่างมันจะไปมีปัญญาอะไร เออแต่เอาตัวมันมาก็ดีกูเหงาอยู่ ไป
เร็วไปไหน เร็วดิวะไปหาหัวหน้า เร็ว หัวหน้าเอาตัวมันมาแล้วทำไงดี
เห็นหน้ามึงแล้วกูเหมือนไส้วะ หมดลมอ่ะ มึง ไปเอายาให้กู แล้วอย่ามีพิรุธนะ เข้าใจไหม ไป ไปสิ
เฮ้ย ถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปฟ้องอาจารย์อ่ะมึงเจอกูแน่
เขาให้ผมมาเอายาครับ
มึงอะเหรอ เอาไป
เฮ้ย เราทำอะไรลงไปวะเนี่ย
เฮ้ย ท่าไม่ดีแล้วทำไงดีวะ
อ้าวไอติ๋ม
งั้นเราต้องไปฟ้องอาจารย์ละป่ะป่ะ
นั่งทำไมตรงเนี้ย อะ ผอมแห้งแรงน้อยเหมือนคนไม่ได้กินข้าวเลยเนาะ อ๋อกูลืมไป มึงไม่มีตังค์กินข้าว
ก็พวกเธอเอาตังค์เราไปอ่ะ
แล้วก็ผิดเหรอพวกก็ผิดเลยไงมึงมันอ่อนเองอะทำไม กำหมัดทำไม กำหมัดทำไมมึงทำอะไรกูได้เหรอ
เราทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย เราไปแกล้งอะไรพวกเธออ่ะ
แล้วทำไม แล้วทำไมมึงทำอะไรกูได้เหรอ ฮะ ทำอะไรกูได้เหรอ
ไม่ไหวแล้วนะเว้ย
อ่อนแอว่ะ โอ้ย
มึง
นี่
ปล่อยกูมึงปล่อยกู
เออ เออเออเออ
แม่งเลยก็ความผิดของมึงอ่ะ
ผมเปล่านะ
ก็ความผิดมึงไงที่กูต้องเข้าของเขากับมึงไง
โอเค เรื่องราวมันเป็นมายังไงอะลูกเล่าให้ครูฟังได้ไหม
ผมผมโดนเขาแกล้งครับครู ผมโดนแกล้งทุกวัน โดนไถเงิน ตอนนี้เงินกินข้าวก็ยังไม่มี พวกเขาค้ากันด้วยครับ ค้ายาเสพติด
อย่าพูดมั่วซั่ว ใครบอกกูค้า
ผม ผมเป็นตัวแทนของพวกเขาไปเอายามา ผมผมมีหลักฐานด้วย
มึงอย่ามามั่ว กูไม่ได้ทำ มึงมั่วปะเนี่ย
ครับ แล้วคุยกันดีๆก่อนเนาะเราอย่าเพิ่งลงไม้ลงมือกัน
อาจารย์มันแต่งเรื่องขึ้น
ยังไงเนี่ยที่เขาว่าเราแต่งเรื่อง
รังแกน่ะยอมรับ ก็มันอ่อนเองอะ ทำไมอะก็ไม่มีทางสู้อะเคยคิดสู้กลับบ้างปะก็ไม่ แล้วยังไง มึงแต่งเรื่องขึ้นมา มึงมีหลักฐานแล้วว่ากูใช้มึงจริงอะ
อ่ะเดี๋ยวพอก่อนพอก่อน
นี่ครับ
ยานี่คือยังไงอะลูกคือมันมันเป็นมายังไงอะ
มัน คือเขาสั่งให้ผมไปเอายาจากคนคนหนึ่งมาครับ
อืม
แต่ว่าผมเอาให้เขาแล้วเหลือไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นหลักฐาน
ข้อคิดจากหนังสั้นเรื่องนี้ ยาเสพติดเป็นบ่อที่ทำให้เกิดความรุนแรง และเกิดการบูลลี่ ทำให้ผู้โดนกระทำโมโหจนขาดสติ ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาท
เต้นเต้นลองหันมาใหม่ดิ ไม่ไม่ต้องมองกล้องค่ะ แล้วก็หันไปมองร้านข้าว